ช่วงต่อไปไปติดตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์กันต่อค่ะโดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุลค่ะก็มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจของศาสนาประวัติศาสตร์ของศาสนานะคะมาให้ทุกท่านได้รับฟังไปติดตามกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก เราอยู่ใน มหาบุญญาลาภประการสุดท้ายนั่นคือประการที่ 8 ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา พระเยซูเจ้าทรงเข้าใจดีถึงธรรมชาติของชีวิตเรามนุษย์ ที่อยู่ร่วมกัน มักจะมีการเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน อันเนื่องมาจากธรรมชาติของเรามนุษย์ที่แตกต่างกัน รวมทั้งธรรมชาติของเรามนุษย์ที่อ่อนแอด้วย เพราะฉะนั้นเราจะอธิบาย เรื่องการเบียดเบียนหรือการทะเลาะเบาะแว้งที่เกิดขึ้นในระหว่างเรามนุษย์ได้อย่างไร เป็นเรื่องที่น่าคิดครับท่านผู้ฟัง เพราะปัญหาของพวกเราส่วนมากนั้นน่ะ อยู่ที่วิธีการกระทำ เราต้องใช้วิถีทางแห่งความรัก เพื่อ เอาชนะความชั่วความไม่ดีในชีวิตของเราในโลกของเราให้ได้ แต่ถ้าว่า วิถีทางแห่งความรัก เป็นวิถีทางที่เชื่องช้า อืดอาด ไม่ทันใจ ไม่ได้ดังใจ ไม่รวดเร็ว เหมือน การใช้ความรุนแรง การใช้ความรุนแรงได้ผลเร็วกว่าการใช้ความอ่อนโยนหรือความรัก แต่พี่น้องครับท่านผู้ฟัง เราต้องไม่ควรใช้ความรุนแรงครับ ควรใช้จิตอารมณ์แห่งมหาบุญญาลาภประการเนี้ยในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข เช่น ในชีวิตของเราเราคาดหวังจากใครบางคน ซึ่งอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ ไม่ได้ดังใจเลย เราก็จะรู้สึกหงุดหงิดดีไม่ดีผ่านโมโห ด่าทอไปเสียเลย หรือ ในการอยู่ร่วมกันทำงานร่วมกัน บางทีก็มีการไม่ลงรอยกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ดังนี้เรา ต่างก็ทรมานซึ่งกันและกันไม่สบายใจทั้งคู่แหละครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราประสบกับความหนักใจเหล่านี้ แล้วเรายอมรับด้วยดี ด้วยความเข้าใจ มันก็นำความสุขและสันติมาให้เรา เป็นสันติสุขอันมาจากพระเจ้า เราเนี่ย เป็นการเบียดเบียนจากภายนอก มากระทบชีวิตของเรา แต่ยังมีการเบียดเบียนอีกชนิดหนึ่งนั่นคือจากภายในอันนี้สำคัญ ซึ่งมันยังมีอยู่ตลอด ในชีวิตประจำวันของเราเช่น ขีดจำกัดของตัวเราเอง ความอ่อนแอ หรือข้อบกพร่องของเราเอง บุคลิกหรือนิสัยที่ไม่ดีบางอย่างของเรา ความผิดพลาดหรือตราบาปในอดีตของเรา เข้ามาเบียดเบียนเราเป็นต้นทำให้เราทุกข์ใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้นับเป็นการเบียดเบียนความสุขของเราทั้งสิ้นเลย แต่เราต้องยอมรับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ไม่มีอะไรสมบูรณ์พร้อมไปดอก ไม่มีอะไรที่เป็นไปตามอุดมคติที่เราวาดฝันเอาไว้ตั้งใจเอาไว้ทุกประการดอก นั่นแสดงให้เห็นว่า ให้เราต้องยอมรับ คิดไปอีกแง่มุมหนึ่ง เมื่อเรายอมรับแสดงว่า เราไม่ต้องทำอะไรเลยหรือ เปล่าเลย เพราะสภาพต่างๆเหล่านั้นน่ะ ถ้าเกิดจะเปรียบแล้วก็เปรียบเสมือนบ้าน ที่กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างครับ ยังสร้างไม่เสร็จ เราทุกคนต่างก็ คงเคยมีประสบการณ์ในเรื่องการก่อสร้างไม่มากก็น้อย เราทราบว่าในขณะที่การก่อสร้างกำลังดำเนินอยู่นั้นน่ะ ก็มีความไม่เรียบร้อย ระเกะระกะสกปรก หินปูนทราย เลอะเทอะไปทั่ว ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่อย่างสงบไม่ได้เสียงดังอึกกระทึกคึกโครม วุ่นวายไม่มีความสุข แต่เราก็ต้องทนอยู่ในสภาพเช่นนั้น และขณะเดียวกันเราก็นิ่งดูดายไม่ได้ เรายังต้องทำงานเรื่อยไปช่วยกันสร้างช่วยกันเก็บ ช่วยกันทำความสะอาดจนกว่าจะเสร็จเมื่อไรก็เมื่อนั้น ดังนั้นภาพนี้ เรื่องการก่อสร้างเนี่ยจึงทำให้เราเข้าใจว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่มันต้องเป็น เพราะเรายังสร้างไม่เสร็จ และแน่นอน คิดต่อไปนะครับ ก็คงจะไม่มีวันเสร็จนะ จนกว่าจะถึงวันที่พระเจ้าเสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง ความสมบูรณ์จึงจะเกิดขึ้น ฉะนั้นเราจึงอยู่ในระหว่างการก่อสร้างเรื่อยไป ระหว่างการก่อสร้างสังคม อยู่ระหว่างการก่อสร้างตนเอง ดังนั้นให้เรามีกำลังใจ และตั้งใจร่วมมือกันสร้างต่อไปทุกๆวัน ทำทุกๆวันพัฒนาทุกๆวัน เพราะ ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมนั่นก็คือทุกคนที่อยู่ในความอึดอัดคับข้องใจทุกข์ยากลำบากไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไม่ได้ดังใจ แต่เพราะความชอบธรรมคือ ตั้งใจที่จะทำความดีเพื่อพัฒนาตนเองและสังคมย่อมเป็นสุข ก็จะ รู้สึกไม่ทุกข์อึดอัดใจ เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาก็คือเขาจะสบายใจและสุขใจเสมอแม้ในสถานการณ์ที่ทุกข์ทรมาน และอาณาจักรสวรรค์จะสมบูรณ์ ในอาณาจักรสวรรค์แห่งโลกหน้า ครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักมหาบุญญาลาภทั้ง8ประการพ่อก็ได้อธิบายอย่างลึกซึ้ง สำเร็จสมบูรณ์ครบถ้วนแล้ว หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าหลักธรรมทางศาสนาที่พ่อนำเสนอเนี่ย จะสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราได้อย่างดี เพราะเป็นหลักธรรมสากลสำหรับมนุษย์ทุกคน ที่พระเยซูเจ้าสอนเรา ให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข นับตั้งแต่ในโลกนี้ เวลานี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ จนบรรลุถึงความสุขนิรันดรถาวรในโลกหน้า ครับมหาบุญญาลาภทั้ง8ประการ ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ผู้เป็นทุกข์โศกเศร้าย่อมเป็นสุขเพราะเขา จะได้รับการปลอบโยน ผู้มีใจอ่อนโยนย่อมเป็นสุขเพราะเขา จะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก ผู้หิวกระหายความชอบธรรมย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะอิ่ม ผู้มีใจเมตตาย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับพระเมตตา ผู้มีใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้า ผู้สร้างสันติย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ครับพี่น้องขอความเป็นสุขของพระคริสตเจ้า จงดำรงอยู่กับพี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ